สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณผู้ฟังที่รักนะคะ สวัสดีวันพุธนะคะ ก่อนที่จะออกไปทานข้าวเที่ยงมี topic ดีๆให้คุณผู้ฟังได้ฟังกันนะคะ ทั้งผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะ เสน่ห์นะเรื่องใดในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนปฏิเสธไม่ได้ค่ะ เสน่ห์เรื่องใดในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนปฏิเสธไม่ได้ เขาหลงเสน่ห์คุณเรื่องอะไร ใช้ไพ่สำรับนี้นะคะ สุ่มนะคะ คุณมีเสน่ห์เรื่องไหนที่ทำให้ผู้คนแบบว่าปฏิเสธไม่ได้ค่ะ Oh my god The Fool ความขี้ดื้อ ความน่ารัก ความสดใส ความร่าเริง ความแบบว่าดื้อเงียบของคุณค่ะ ใครที่ได้เข้ามาในชีวิตคุณนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนในครอบครัวเพื่อนฝูง คือเขาจะมีความสุขเวลาที่อยู่ได้ใกล้อยู่กับคุณ เวลาได้ทำอะไร activity ร่วมกับคุณ คุณอาจจะเป็นที่แบบว่าเขาเรียกว่าเป็นคนที่มีมนุษยสัมพันธ์ดี เวลาอยู่กับเพื่อนร่วมงาน คุณจะทำให้เขามีความสุข คุณเป็นคนที่รักอิสระ แล้วก็ชอบใช้ชีวิตแบบบวกๆนะคะ คุณไม่ชอบเรื่องดราม่า toxic ตัวคุณเองนะคะ อาจจะเกิดในลัคนาราศีที่มีธาตุลมนะคะ ธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่าร่าเริงสดใส แล้วก็คิดบวกนะคะ บุคคลเหล่านั้นเวลาได้อยู่ใกล้ๆคุณก็รู้สึกดีสบายใจไปด้วยนะคะ คุณคือความสบายใจของผู้คนรอบข้างนะคะ <coughs> ใบต่อไปนะคะ เสน่ห์สิ่งไหนเสน่ห์ใดๆในตัวคุณที่ทำให้ผู้คนปฏิเสธไม่ได้ค่ะ Page of Cups หนึ่งถ้วย คุณเป็นคนที่มีความคิดริเริ่มแล้วก็เริ่มต้นทำสิ่งนั้นสิ่งนี้สิ่งใหม่ๆเสมอค่ะ คุณเป็นคนไม่อยู่นิ่ง ใครที่แบบว่ามีเรื่องที่แบบว่าน่าเบื่อเข้ามาในชีวิตคุณนะคะ คุณจะหาเรื่องอะไรให้เขาทำเสมอ สมมุติว่ามีคนมาเที่ยวบ้านเพื่อนคุณ มีคนมาเที่ยวบ้านคุณนะคะ เพื่อนมาเที่ยวบ้านคุณแบบเขาอาจจะเห็นว่าอุ๊ยวันนี้คุณเปลี่ยนไปทำอะไรเพิ่ม อาจจะปลูกต้นไม้เลี้ยงสัตว์เลี้ยงนั่นเลี้ยงนี่ ตัวคุณเองนะคะ มีอะไรให้ทำเสมอคนรอบข้างเลยไม่เบื่อที่จะอยู่กับคุณนะคะ บางคนนะคะเขาอาจจะไม่รู้ว่าคุณมีงานอดิเรกแอบทำนั่นทำนี่พอเขาได้รู้เขาก็ตื่นเต้นชื่นชมไปด้วยเสน่ห์ในตัวคุณคือเป็นคนที่แบบว่านอกจากมีความสุขในตัวเองคิดบวกแล้วคุณยังมีความคิดแล้วก็มี inspiration ทำให้คนรอบข้างมี passion ในการที่จะแบบว่าใช้ชีวิตร่วมกับคุณแล้วก็ทำให้เขามีรายได้หรือว่าแบบคุณอาจจะเป็นที่ปรึกษาด้านการเงินของผู้คนรอบข้างด้วยนะคะ คุณอาจจะเป็นคนที่เป๊ะแล้วก็เป็นแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าคัดกรองคนให้คนด้วยนะคะ เสน่ห์ของคุณก็คือความจริงใจความชัดเจน ถ้าตัวคุณเองเป็นผู้ชาย ใบต่อไปนะคะ เสน่ห์เรื่องไหนในตัวคุณ คุณมีเสน่ห์เรื่องอะไรที่ทำให้ผู้คนรอบข้างปฏิเสธไม่ได้เลยนะคะ สุ่มนะคะ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลข 7 คนเกิดเลข 7 อาจจะเกิดเดือนกรกฎาธาตุน้ำได้ธาตุน้ำคือมีนกรกฎพิจิกนะคะ คุณเป็นเดอะสตาร์คุณเป็นคนสวย คนโสด ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะอยู่ในราศีกุมได้นะคะ ความน่ารัก ความเป็นเดอะสตาร์ความมีแสงของคุณทำให้ผู้คนรอบข้างหลงเสน่ห์แล้วก็ไม่อยากที่จะแบบว่าเสียคุณไปเลย ไม่ว่าจะแบบเพื่อนคนรู้จักคนรักหรือว่าคนในองค์กรนะคะ คุณอาจจะทำงานแบบว่าเป็นยูทูบเบอร์หรือว่าเป็นนักแสดงหรือว่าเป็นคนที่มี energy ของความสดใสความที่เขามนุษย์ชาวส่องทุกคนชอบอะค่ะ ตัวคุณเองนะคะอาจจะเป็นคนที่สวยเซ็กซี่มีเสน่ห์หรือตัวคุณเองอาจจะเป็นแบบว่านักกล้ามชอบแบบว่าออกกำลังกายสายคลีนใดๆก็แล้วแต่เวลาเขาทุกคนที่เข้ามาส่องคุณเขาจะมีความสุขแล้วก็มี energy ในการที่จะแบบว่าอยากเป็นเหมือนคุณนะคะ ตัวคุณเองด้วยความที่เป็น The Star นะคะ The Star เวลาส่องแสงหรือว่าปล่อยแสงออกมา คนรอบข้างจะรู้สึกแบบว่าหลงรัก แล้วก็อยากจะแบบว่าเข้าหาอยาก take action แค่ได้อยู่ใกล้ๆคุณเขาก็มีความสุขแล้วนะคะ ใบต่อไปนะคะ เสน่ห์ไหนในตัวคุณที่คนรอบข้างไม่สามารถปฏิเสธได้เลยคือเรื่องอะไรสุ่มนะคะ คนที่มีลัคนาราศีในวันเดือนปีเกิดที่มีเลข 6 เลข 6 ราศีเมถุน The Lover ได้นะคะ ตัวคุณเองอาจจะเกิดธาตุไฟเมษสิงห์ธนู หรือว่าตัวคุณเองอาจจะเป็นคนเกิดราศีเมถุนเกิดเดือนมิถุนาได้นะคะ คุณนะคะเป็นคนที่เป็นที่ต้องการของทุกคน ใครที่เข้ามาได้รู้จักคุณเสน่ห์ลึกลับซับซ้อนของคุณมันเข้าถึงยาก แต่พอเข้าได้แล้วนะคะ เขาจะเอาคือเขาไม่สามารถที่จะแบบปล่อยได้อะค่ะ แบบโงหัวไม่ขึ้นน่ะค่ะ ใครที่พลาดเข้ามาหลงรักคุณนะคะ แบบว่าตกหลุมที่คุณขุดไว้แน่นอนค่ะ เสน่ห์ของคุณนะคะ เป็นคนที่น่าค้นหา น่าดึงดูด แล้วก็เป็นเหมือน Limited Edition น่ะค่ะ มีคนเดียวที่ไม่เหมือนใคร คุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่แบบว่านุ่มละมุนอ่อนหวาน หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่เซ็กซี่เร่าร้อนเกรี้ยวกราด แต่ว่าในตัวคุณเองจะเป็นแบบ Limited สุดฤทธิ์ก็คือไม่มีใครเหมือนและไม่เหมือนใคร ใครที่มาจีบคุณนะคะ เขาจะบอกคุณเลยอะค่ะว่าตั้งแต่แบบรู้จักคนมาก็คือไม่มีใครที่เหมือนคุณ คุณสามารถที่จะดึงดูดเขาตั้งแต่แวบแรกแรกเจอได้เลยนะคะ เสน่ห์ของคุณคือเกินเบอร์เกิน 10 เกินต้านมากๆนะคะ ใบต่อไปนะคะ เสน่ห์ของคุณเรื่องไหนที่ทำให้ผู้คนปฏิเสธไม่ได้สุ่มนะคะ Nine of Cups ที่สุดของความสดใสร่าเริงความเก่งความ